อส นะครับเป็นกำลังกึ่งทหาร
ด้านการข่าว และลำดับที่ 6 ปฏิบัติภารกิจรักษาทั้ง 16 กองร้อยได้มาพร้อมกันณบริเวณพิธีแห่งนี้
ขอให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกท่าน ได้ร่วมกัน เพื่อชาติบ้านเมือง ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีที่ผ่านมา ด้วยความองอาจ กล้าหาญและซื่อสัตย์สุจริต
2นางสาวธนิการลิยา ท่านนะครับเรียนเชิญถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านประธานในพิธีท่าน
พร้อมเพรียงและผลงานอย่างที่
ลำดับที่ 12อำเภอแม่วง
เงิน 28,500 บาท ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียน
ทำไงก่อนทำไงก่อน
ครับครูครับ ครับลำดับต่อไป10รายต่อไปนะครับ
ปันทุจ้าปันทุ